สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่ระหว่างเชลซี เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตะที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เวลาห้าทุ่มครึ่ง ผลงานการพบกัน สาม นัดล่าสุดของทั้งสองทีม เสมอกันทั้ง สาม นัดแหมสูสีจริงๆเลยเชียว ผลงาน สาม นัดล่าสุดของจูบาน เชลซี ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง โดยนัดล่าสุดบุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ดแบบจืดชืดศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนผลงาน สาม นัดล่าสุดของแมนยู ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง เช่นกัน โดยนัดล่าสุดสามารถเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ ความพร้อมของเชลซีเจ้าบ้านจะขาดเอ็นโกโลกองเต เวสลีย์ โฟฟานา และริสเจมที่ยังเจ็บไม่หาย สิบเอ็ด ตัวจริงของเชลซีที่คาดว่าจะส่งลงสนามในระบบ สาม สี่ สาม ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู เกปาอาซาบาลากา หลัง สาม ตัว เทรวอร์ซาโลบา ทิอาโกซิลวา คาลิดู คูลิบาลี วิงแบ็คขวา รูเบนรอบตัดซิก วิงแบ็กซ้าย เบนซินเวล กลางคู่ จอร์จินโยกับโควาซิต สามประสาน ราฮิมสเตอริง เมสันเมา เอมิริก ออบาเมยอง ส่วนความพร้อมของผู้มาเยือนอย่างแมนยู จะขาดอองโตนี่ มาร์คซิยาน ดอนนี่ฟานเดเบก อารอนวานบิสซากา และเฮรี่แม็กไกวที่ยังเดี้ยงอยู่ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าแมนยูจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู ดาวิด เดเคอา หลัง สี่ ตัวจากขวาไปซ้าย ดิโอโก ดาโล ราฟาเอล วาราน ลิซานโดร มาติเนส ลุคชอ กลางคู่ เฟร็ดกับคาซิเมโร กลางรุก บรูโน่ เฟนันเดส สามประสาน แอนโทนี ซานโซ และมาคัส รัตฟอร์ด เกมคู่นี้เป็นเกมที่สูสีดูดีเป็นอย่างมาก เพราะจากสถิติการพบกันของทั้งสองทีม เสมอกันมาถึง สาม นัด และยิงกันได้แค่ สี่ ประตู ซึ่งถือว่าน้อยมากๆ โดยเชลซีเจ้าบ้าน เกมรับถือว่าเหนียวแน่นมากๆ ส่วนเกมรุกยังไม่คมกันเท่าไหร่ หากเทียบจากโอกาสยิงในแต่ละเกม ส่วนแมนยูฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่ายกระดับขึ้นมา และกำลังมั่นใจจากการชนะสเปอร์เกมที่แล้ว เกมรับก็ถือว่ามาตรฐานดีขึ้น จึงยากจะฟันธง โห สูสีกันเกินคู่นี้ จึงคิดว่าจะเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งอีกตามเคย ถ้าดูแล้วถูกอกถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอล ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ